อยากรู้กันไหมครับว่าผมได้เงินเวนคืนประกันจากการรีไฟแนนซ์บ้านกี่หมื่นนะครับภายใน 20 วัน สวัสดีครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับคลิกไปดูในช่องของผมก่อนนะครับก็คือเราพาไปดูขั้นตอนนะครับในการเวนคืนประกันชีวิตนะครับซึ่งคลิปแรกนั้นผมก็วันที่ผมไปเวนคืนก็มาทำคลิปไว้ ส่วนตอนนี้นะครับผ่านมานะครับ20 วันนะครับผมได้เงินคืนแล้วนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ จะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือผ่านระยะเวลามา 20 วันหลังจากที่เราไปยื่นกับธนาคารนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยรีไฟแนนซ์เสร็จใช่ไหมครับ ก็เอายอดหรือว่าเอาใบเสร็จการปิดเนี่ยไปยื่นที่ธนาคารนะครับ แล้วก็ขอทำการเวนคืนเนาะ วันนี้นะครับนี่มีเอกสารมานะครับ ก็ผ่านมา 20 วันนะครับ จากไทยประกันชีวิตนะครับเขามีการเวนคืนมาเรียบร้อยแล้วก็เงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีผมเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ตอนกลางดึกนะครับ แล้วก็เขาก็จะส่งเอกสารเนี้ยนะครับมาตามทีหลังนะ ซึ่งในเอกสารนี้ครับทุกคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะได้เงินคืนเท่าไหร่นะครับ บอกกันก่อนนะครับ ตอนที่ผมทำประกันชีวิตเนี่ยอายุประมาณ 30 ปีนะครับ ผมทำไปประมาณ 10 ปีนะ คุ้มครองประมาณ 10 ปีจำไม่ได้นะ ตอนนั้นยอดประมาณ 70,000 กว่าบาท ผมเชื่อได้เลยนะครับ ใครที่ทำประกันชีวิตตอนที่ซื้อบ้านหรือรีไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยมันหลายตังค์อยู่พอสมควรนะ บางคนก็ 40,000 50,000 ของผมเนี่ย 70,000นะครับแล้วก็ยินดีทำไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอถึงตอนเวนคืนครับเราก็ไปทำการเวนคืนปกติ ผมเนี่ยนะครับกู้บ้านมาประมาณ 3 ปีกว่าๆซึ่ง 3 ปีกว่าๆเสร็จสรรพนะครับมันก็มีการคำนวณของเขาแหละอันนี้เราจะข้ามไปนะครับเรามาดูยอดที่เราได้ณวันที่ได้คืนนะครับและเงินที่ผมได้มาทั้งหมดก็คือยอดทั้งหมดนะครับก็คือ 39,391 บาทนะครับก็ถือว่าดีใจนะครับ <laughs> จริงๆก็คือเงินเรานะ แต่ว่าก็ดีใจอยู่เพราะว่าเราจะได้เอาเงินเนี้ยไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ ฉะนั้นอยากจะมาบอกหลายๆคนนะครับที่รีไฟแนนซ์บ้านเสร็จแล้วนะครับ คุณอย่าลืมเอาใบเสร็จเนี่ยนะครับไปที่ธนาคารแล้วก็ไปขอเวนคืนกรมธรรม์ด้วยนะครับเผื่อแบบว่าหลายๆคนที่ทำกับธนาคารใหม่อีกนะคะก็จะได้เอาเงินส่วนต่างที่ได้คืนแบบนี้นะครับไปใช้จ่ายได้นะก็เนี่ยแหละครับมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปแรกไปนะครับ ก็เลยอยากจะมาต่อเนื่องกับคลิปนี้ว่าเราได้ตังมาแล้วนะ ใบเสร็จอะไรต่างๆที่เราจะจากธนาคารนะครับ หรือว่าจะเป็นจากบริษัทประกันชีวิตต่างๆ ในตอนที่ทำบ้านหรือในตอนที่กู้ซื้อบ้านต่างๆเนี่ยเก็บให้ดีนะครับพอถึงวันที่มันต้องใช้งานเนี่ยหาไม่เจอมันจะลำบากอันนี้อยากฝากไว้นะครับ คลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ อสังหาพาสนุกจะเล่าอะไรให้ได้ฟังกันนะครับ ติดตามกันได้ไปแล้ว สวัสดีครับ